สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พา อันผู้สาวมากินตำปลาครับมื้อนี้ครับตำปลามาเด้อครับมากินนำกันเด้อมาพี่น้องครับ ตำปลาแซ่บๆผมส่วนอัน
แซ่บ
<laughs> ผู้สาวมาเล่นบ้านนะครับมานั่งเล่นบ้านอันนี้อันมาตาอันบ้านที่ขอนแก่นนะพี่เนาะ
ๆจ้าอยู่ทางขอนแก่นจ้ะ
อันพี่ เรียนอยู่ไสครับ
อยู่มขค่ะ
โอ้มหาวิทยาลัยขอนแก่นบ่ครับ
จ้า
ครับอ๋อเรียนจบหรือเปล่าพี่
<laughs> ท่านจบ
อ๋อท่านจบนะครับไปพ้อเราอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผมก็เลยไปเรียนเล่านะครับไป จีบเล่าแล้วผม มักเล่าก็เลยเอื้อนเล่ามากินข้าวอยู่บ้านนำครับมากินตำปลานำกันครับผมนะครับ
<laughs> กินน้ำกันได้จ้า
ครับ ครับผมเอาครับอันพี่เอากินเลยครับน้องกินเลยครับ
อ๋อเป็นตาแซ่บแท้
ครับตำปลาใส่กับปูน้ำเลยครับนี่ บางคนก็ขอมาหลายหลายครับว่า ไอ้ นายอั๋นจีบสาวไปเบิ่งเนี่ยแบบว่า <laughs> ก็เลยขอมาหลายครับมันโหวตกระแสมาหลายอีหลีครับเรียกร้องก็มาเต็มอยู่ครับก็เลยเล่นไม่ให้เบิ่งครับครับนี่ครับ มาครับมา กินนำกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับผม
มือหยุ่มเลยบอก
ครับก็ได้เมื่อกันเลยครับ นี่กะ เพิ่งรู้จักกันใหม่ๆนะครับเพิ่งจะเล่นกันต้อง มือสองมือแล้วครับก็ชวนกันมา กินข้าวอยู่บ้านนำกันกินตำปลาผมก็ไม่หยัง ดอกนี่เลยซื้อตำปลามา สู้น้องเขากินครับ ครับ
แซ่บเด้อแล้วตำแซ่บเด้อเนี่ย อื
อืม
ม
ครับผม อืมครับตำปลาในหมู่บ้านผมนี่แหละ ครับ สำหรับอัน บุคคลใดที่ว่าผมกินแต่ตำปลานี่ ก็จังใดก็มีขอตำหนิขออภัยหลายนะครับเด้อว่าบางคนเนี่ย คือว่าล่ะ FC บางคนก็ตำหนินะครับว่าผมกินแต่ตำปลา <laughs> อยากเปลี่ยนแนวใหม่เนี่ยนี่นะครับอันว่าสิส่วนอันเราไปกินหมูกระทะจักมื้ออยู่ก็เลย <laughs> อันนั้นก็เลยอัน บ่ทันได้ชวนไป
แซ่บแซ่บมากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ครับ
มือหยุ่มเลย
ครับ ตำปลากับเผ็ดอยู่ครับเสียบอยู่ นี่ร้านนี้ที่ ในหมู่บ้านผมมัน บอกไปรีวิวให้ผมท่านไปรีวิวเพิ่น <laughs> เพิ่นเพิ่งเปิดใหม่ ครับอยู่ในบ้านเกิดผมน่ะ พาผู้สาวมาเล่นบ้านครับ ซื้อเหรียญซื้อหยังครับบอกท่านผู้ชมนะ
ชื่อไมค์ค่ะ
ซื้อไม้ครับครับก็ ต่อไปก็สิได้เห็นผมนั่งถ่ายคลิปกินนำเพิ่นนี่ละ <laughs> ดูๆนี่แหละครับ มันก็มานอนนำผมอยู่นี่ละ
อืม กินญี่ปุ่นบ่
นี่กับปูครับ กับปูผมบ่ค่อยกิน
อืม
กับปูแต่ว่าตะกี้กินอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้กินบางเที่ยมีแต่ว่าท้องเสียมีแต่ว่าเจ็บท้องเจ็บไส้แต่ว่าอันนี้ไข่เด้อกับปูเขาเจ้ามันสะอาดอยู่มันกินบ่เป็นหยังครับ
อืม อืม
อืมบ่ค่อยกินผักบุ้งบ่มันโตไหม
หึ
โตบ่ค่อยกินผักบุ้งบ่ไหม
แม่น
อืมผักบุ้งก็ หยอดหน่อยก็นั่นอยู่ อืม ไข่เนาะรสชาติเนาะพอกินอยู่บ่
อืมแซ่บอยู่ปลาแดกเราน้อยอยู่
ครับ มันเดี๋ยวมันอากาศเป็นช่วงเงียบๆจักหน่อยครับเพราะมันเป็นร้อนๆแล้วเอาเอ้ย
อืม
ลืมเปิดพัดลมเปิดพัดลมเนี่ยเนาะ
อืม
เปิดพัดลม วาง เปิดพัดลม
อืมกินกินใจสวน
โอ้ย
เงียบดีเนาะมื้อนี้
อะไรกันนะ
เงียบดีเนาะมื้อนี้
เงียบอยู่
อืมแซ่บแซ่บตัว กินกันสองคนนี่
บ้านอยู่ในเมืองอยู่นะ
หึแม่น
บ้านอ๋อ
อยู่ในขอนแก่นล่ะ
บ้านก็อยู่ในเมืองแหละครับอยู่ในขอนแก่น
ตอนนี้สิมาอยู่กาฬสินธุ์แล้ว
สิมาอยู่กับผมเหรอครับต่อไปนี้ <laughs> เที่ยวไปเที่ยวมาต่อไปก็สิเห็นไทยคลิปนั่งกินน้ำผมอีกละ แก้เหงา น้องไม้เนาะ
จ้ะ <laughs>
ตำปลา เผ็ดแต่พอดำพอดีของผมเนี่ย
นัวครับ
ครับ
ฮ้อนบ่
อากาศร้อนเนาะอ๋อในเฮียนร้อนบ่มีแอร์เด้อ
อืม
เพราะว่าสิสร้างบ้านใหม่ บัดนี้ยังสิติดแอร์ตอนนี้ สร้างบ้านใหม่ยังสิติดแอร์ พวกตู้เย็นตู้หยังก็จังสิซื้อใส่บ้านหลังใหม่พุ่นละ
อืม
ตอนแรกก็ว่าสิซื้อตู้เย็นใส่นี่ก็เลยว่ามันบ่คือดอกบ้านมันหลังขี้ร้ายมันบ่มีความพร้อม ก็เลยว่าโอ๊ยใกล้จะขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เลย สิสาซื้อใส่บ้านใหม่พุ่นละนะ เฮ็ดเรือนแล้ว จังสิซื้อ
อืม
ซุ่มตู้เย็นกันเลย
อืม มีบักหอยนำ
แม่นครับ
อืม มันเลยจะพี่น้องกินน้ำกัน แซ่บหลาย
ครับ
มาเผ็ดจนซีด อ้า
นั่น
เผ็ดหลาย
เผ็ดหลายอยู่
อืมเผ็ดแต่ว่าแซ่บแห้งเผ็ดแห้งแซ่บเนาะ
เผ็ดหลาย แซ่บ ครับแม่น ตามจริงเฮาก็มักเผ็ดนั่นละ ตามจริงผมก็มักเผ็ดอยู่ ก็แล้วแต่บางครั้งว่าแต่ว่ากินเผ็ดก็ว่าแซ่บอยู่
อืม
ว่าช่วงบ่าย4บ่าย5แล้วมันก็ บ่ค่อยได้กินหรอกมัน
อืม
แบบ ย่านแสบท้องนั่น
อืม แล้วก็แซ่บท้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะครับ ครับครับครับ ครับ
อ้ายเอาน้ำบ่
เออน้ำครับ เอาอยู่เดี๋ยวกินก้อนนั่นก็ได้ อันเลี้ยน <coughs> หมู่ ไอ้นั่นเนาะคือสิหลายเนาะในมหาวิทยาลัยมขมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ
ครับ
ได้อยู่
หมู่ซุ่มมียิ่งเดียวกัน หมู่มียิ่งเดียวกันวะ โอ้สุดยอดครับ เผ็ดหรือเปล่า กินหมูมัดกับว่าเป็นหยังเดี๋ยวอันอ้ายลุยตัว
เบิร์ดละน้อยสิเบิร์ดแล้วเนี่ยแซ่บ
เดี๋ยวห้องสิลุยตัว
แต่ว่าเผ็ด
งั้น กับอันตัวกับ ว่า จะกินเผ็ดเนี่ยก็เลย <laughs> นั่นก็ถามว่าเอาเผ็ดบ่ที่แรก <laughs> แม่น
ว่าเผ็ดก็บ่แซ่บอีกไง
ข้าวปุ้นเราส่งเส้นหน่อยดิ
อืม
ข้าวปุ้น
กินน้อย
มันอยู่อันอยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ตัวเรียนตัวบ่ค่อยได้กินที่เลือกกินอยู่ อืม
แต่กินอยู่แต่บ่แซ่บคือกินอยู่นี่
อ๋อแม่นอยู่บ่
อืมแม่น
อืม ครับ
กินกับบ่ายมันแซ่บกว่า
งั้นมันนอกเขาเนาะ
แม่มันของแท้
นั่น
อยู่ที่ปลาแดกมันเด้
ครับอืม
อืม อืมสิหมดแล้วแซ่บหลาย
อืม
อยู่น้ำอายแล้วมันเลยแซ่บมาเนี่ย
บ่ครับ <laughs> ที่กิ่งที่ไปที่มาจังซี่ครับ
แม่น
ผมไปเรียนมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เลยไปพ้อเลา ครับไปพ้อเลา ครับก็เลยได้ไปขอผมขอเฟซ นำน้องเขาครับก็เลยได้ทักคุยกันมาเรื่อยๆครับ ทักคุยกันมาเรื่อยๆก็เลยแบบทักคุยกันในเฟซก็เลยสนิทสนมกันแล้วก็เลย ชวนมา กินข้าวกิน หยังอยู่บ้านครับ มันเป็นจังซี่ครับ ขอบคุณนะครับคลิปนี้ที่รับชมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะที่มาดูของเรานะคะ
ครับผม